Insight News เจาะลึกข่าวสารสาระรอบตัว สวัสดีค่ะ นี่คือ insight News ไม่ไว้หน้า เพื่อไทยทวงเงินประยุทธ์กว่า 20,000 ล้าน ที่เอาจากกองทุนอนุรักษ์พลังงาน เพื่อไทยทวงบิ๊กตู่ตอบคำถามเรื่องพลังงาน จี้คืนเงินกองทุนส่งเสริมการอนุรักษ์พลังงาน 20,087,420,000 บาท แนะรับมือกับปัญหาพลังงานล่วงหน้า เลิศศักดิ์ พัฒนชัยกุล สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดเลย กรรมการบริหารและคณะทำงานเศรษฐกิจพรรคเพื่อไทย กล่าวว่าตามที่พรรคเพื่อไทยได้ร่วมกับพรรคฝ่ายค้าน อภิปรายไม่ไว้วางใจมาตรา 152 โดยที่ตนได้อภิปรายสอบถามพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีเรื่องพลังงานแต่ยังไม่ได้รับคำตอบจึงอยากให้พลเอกประยุทธ์ได้ชี้แจงเรื่องพลังงานให้ครบถ้วนจริงๆ โดยเฉพาะเรื่องราคาน้ำมันที่สูงขึ้นเรื่อยๆ และได้ทะลุ 100 เหรียญต่อบาร์เรลแล้ว หลังจากที่รัสเซียบุกยูเครนตามที่ได้เตือนแล้ว พลเอกประยุทธ์ได้คิดหรือยังว่าจะช่วยประชาชนอย่างไร เพราะราคาน้ำมันอาจจะพุ่งขึ้นไปอีก และราคาสูงอีกนานดังนั้นการลดการเก็บภาษีสรรพสามิตน้ำมันดีเซลเพียง 3 บาท 3 เดือนไม่น่าจะรับไหว เป็นการดำเนินการที่น้อยเกินไปและล่าช้าเกินไป อีกทั้งเวลายังสั้นเกินไปตามที่คณะทำงานเศรษฐกิจพรรคเพื่อไทยได้เตือนไว้แล้ว นอกจากนี้คณะทำงานเศรษฐกิจได้พยายามทวงเงิน 20,087,420,000 บาทจากกองทุนส่งเสริมการอนุรักษ์พลังงานที่ถูกโอนไปเป็นรายได้รัฐบาลแต่ไม่เคยได้รับคำชี้แจงและยังอภิปรายในการอภิปรายไม่ไว้วางใจมาตรา 152 ที่ผ่านมาในสภาดังนั้นถ้าพลเอกประยุทธ์บอกว่าตอบได้ทุกเรื่องก็ให้ตอบเรื่องนี้ด้วยและตอบด้วยว่าจะนำมาคืนประชาชนเมื่อไหร่เพราะกองทุนเป็นเงินเก็บจากประชาชนผู้เติมน้ำมันไปอีกเรื่องหนึ่งที่ได้ตั้งข้อสังเกตในสภาคือการที่บริษัทในเครือปตท.คือบริษัท PTT Global Chemical จำกัด PTTGC ไปซื้อบริษัทต่างประเทศในจำนวนเงินสูงถึง 148,000 ล้านบาทในกลางปีที่แล้วทั้งที่เศรษฐกิจไทยกำลังย่ำแย่คนตกงานเป็นจำนวนมากแต่กลับไปลงทุนต่างประเทศจ้างงานในต่างประเทศแทนที่จะลงทุนในประเทศไทยสร้างงานในประเทศไทยซึ่งไม่แน่ใจว่ามีผลประโยชน์ใดแอบแฝงหรือไม่เช่นเมื่อครั้งที่ปตท.ไปลงทุนในต่างประเทศก็มีข้อครหาการทุจริตเช่นโครงการสวนปาล์มในประเทศอินโดนีเซียเป็นต้น ปัญหาพลังงานยังรวมถึงราคาก๊าซหุงต้มที่จะเพิ่มขึ้น ซึ่งจะเพิ่มภาระค่าใช้จ่ายของประชาชน ปัญหาราคาค่าไฟฟ้าที่มีการผลิตไฟฟ้าล้นเกินกว่า 40% แต่ก็ยังจะให้ใบอนุญาตผลิตไฟฟ้าเพิ่มอีก ปัญหาโครงสร้างราคาน้ำมัน เช่น ราคาน้ำมันหน้าโรงกลั่น ค่าการตลาด ราคาน้ำมันที่ผลิตจากพืชพลังงานและอื่นๆ ซึ่งพลเอกประยุทธ์ยังไม่ได้ตอบเลยในการอภิปรายในสภา เรื่องราคาน้ำมันและปัญหาด้านพลังงานเป็นเรื่องใหญ่ และจะมีปัญหามากขึ้นเรื่อยๆ ในภาวะที่ราคาพลังงานจะยิ่งพุ่งสูงขึ้น ซึ่งหากรัฐบาลไม่กล้าตัดสินใจ ปัญหาจะลุกลาม และจะสร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนอย่างมาก อยากเห็นการวางแผนรับมือกับปัญหาล่วงหน้า ไม่ใช่คอยแต่มาแก้ปัญหาเฉพาะหน้า ประชาชนจะต้องลำบากกันอย่างมาก ก่อนที่จะได้รับการช่วยเหลือ ซึ่งในภาวะเศรษฐกิจเช่นนี้ไม่น่าจะทนกันไหวแล้ว ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก Voice TV อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ได้นะคะ สวัสดีค่ะ